ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งถนน บ้านท่าแร่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านของน้องวุ้นเส้นนี่แหละพี่น้อง เลยสิพาพี่พาน้องเลาะไปพี่น้องเลาะเบิ่งน้ำกันว่าถนนเส้นบ้านท่าแร่มันเจริญเฮาใดพี่น้อง ไปไปด้วยกันพี่น้องไป นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านท่าแร่ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ว่าเส้นทางที่สวยสีงามเฮาใด ร้านค้าร้านขายเพิ่นออกมาเส้นทางไอ้ ขยายออกมาเต็มเลยพี่น้องเลย เพื่อความสะดวกสบายบริการประชาชนพี่น้อง อยู่บ่เนาะนายสั่งนี่เนาะ อ่าลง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  ไปพี่น้องเลาะ มาฮอด ตลาดบ้านทะเลละพี่น้องพาพี่พาน้องเลาะเข้าเบิ่งจักหน่อย ให้พา
คนที่หลาย
แม่บ้าน มาซื้อของ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามันสิมีอย่างแน่ รถก็อยากหลายๆแหละพี่น้องคุณเบิ่งนี่ บ่คือตะกี้ละ นี่นะครับตลาดทะเลประมาณนี้แหละพี่น้องเลย
จอดอยู่ไหน
ประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยว ตลาดท่าแร่เข้าไปซื้อสิ่งซื้อของกันอยู่นี่แหละพี่น้อง ใครบ่เคยเห็นเข้ามาเบิ่งได้พี่น้องเด้อตลาดท่าแร่เป็นได ข้าวออกมาจากซื้อบ่ของข้าวออกมาจากซื้อของวะ ไปไปเลาะพี่น้องสั่นมาจากซื้อของเพิ่นเว้า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมัน
นี่แหละครับผม อันนี้เลาะเส้นทางหลังของตลาด ตลาดเก่าบ้านทะเลเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เจริญขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยเส้นทางลานซ่องก็ได้ สิ่งของ เดินทางสะดวกสบาย จบข้างนี้ก็ได้ละมั้งเฮามาจังปลอดภัย ครับผมนี่นะครับผมเส้นทางตลาดบ้านทะเลเข้าไปทางนี้ออกไปอัน เข้าตัวเมืองสกลนครครับผมทางนี้ เส้นทางบ้านน้องวุ้นครับผมพี่น้อง น้องวุ้นเส้น เส้นทางเส้นนี้ ก็เข้าไปของตัวจังหวัดนครพนมพี่น้องเข้าอำเภอศรีสงเข้าอำเภอ กุสุมานผ่านไปแล้วก็เข้าจังหวัดนครพนมพี่น้องเลย ให้เบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าเส้นทางมันเป็นอะไร ห้าพี่ห้าน้องยังบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยถ่ายปันพี่ปันน้องเบิ่ง ครับผมช่วงนี้เป็นช่วงไอ้สามโมงกว่าถึงสี่โมงเลยนะพี่น้องมันรถเลยบ่อยากหลายพี่น้องเลย รถก็เลยสัญจรไปมาสะดวกสบายทางโล่งพี่น้องเลย นี่แหละครับความสวยความงามของตำบลบ้านท่าแร่พี่น้อง ความสะดวกความสบาย ก็เลยมาถ่ายปันพี่ปันน้องเบิ่งว่า ความสวยความงามมันสวยงามเท่าใด ครับผม ว่าแล้วกันเลาะเลยพี่น้อง อันนี้ทางหน้าตลาดเด้อพี่น้องเด้อเด้อ นี่ทางหน้าตลาดของบ้านทะเลครับผม สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งว่าเส้นทางสวยงามเท่าใด นะพี่น้องเด้อใครยังบ่เคยเห็นก็เข้ามาเบิ่งพี่น้องเลย เพื่อความสะดวกความสบายพี่น้อง อันนี้ข้างในครับผมช่วงสายมาแล้วคนบ่อยากมีแหละพี่น้อง ส่วนมากคนสิมาตอนเช้ากับตอนแลงสายมาแล้วคนก็บ่อยากมีปานใด เลยบ่ได้เข้าเบิ่งเลยพี่น้องเด้อสิพาเลาะเบิ่งข้างทางพี่น้องเลย เส้นทางเส้นที่ตรงไปนี่ไปอำเภอศรีสงครามนะพี่น้องเด้อ ตรงไปนี่ทะเลศรีสงครามพี่น้อง นี่ผมสิพา พี่พาน้องเลาะเบิ่งรอบนอกนะพี่น้องเด้อ ว่าตลาดบ้านทะเลบ้านของน้องวุ้นเส้นนี่มันสิ เป็นอะไรไปตามมาเที่ยวบ่ ใครยังบ่เคยเห็นก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เข้าทางในเด้อพี่น้องสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งทางนอกทางนอกนี่ล่ะ มายังพ่อหน้าคือมีแนวตัดผม
อ๋อ มาต่อสายมันสายมันขาดใน
โอ้ครับผม รอบนอกเอาพี่น้องเบิ่งรอบนอกเอา เข้าไปทางในมันก็คนบ่ทันได้มีพี่น้องเข้ามาตอนแรง ช่วงแรงเพิ่นสิมาพวกพวกไอ้ คนมาซื้อของก็ได้
มันบ่แม่นข้อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่งก็ยังบ่แม่นข้อยเว้า
ยาย ซื้อหยังยาย
มันงามได
ครับยามค่ำมาแม่ค้าเพิ่นก็สิมาวางของขายอยู่นี่แหละพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นสิมาวางยามมาเช้ากับยามมาแลงพี่น้องเพิ่นมาขายของพวกอาหารสด เป็นปูเป็นปลาของเป็นเห็ดเป็นของทุกสิ่งทุกอย่างอะไรพี่น้องเลย อันนี้ผมมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งช่วงมันสายแล้ว พอค้าแม่ค้าเพิ่นกลับเหลือเหลือแต่แม่ค้าประจำเพิ่นอยู่ในนี้